คุณ Paul Lee ชาวสหรัฐอเมริกา ได้มีการเล่าเรื่องราวการมาใช้ชีวิตในประเทศไทยจากสหรัฐอเมริกา โดยเขาได้มีการเล่าเรื่องราวของเขาไว้ในวิดีโอจากช่อง YouTube ของเขาเองที่มีชื่อว่า Paul Lee โดยเป็นวิดีโอที่มีชื่อว่า I left ยู เอส เอ and moved to Thailand Why I never go back ผมออกจากสหรัฐอเมริกาและย้ายไปประเทศไทย และทำไมผมจะไม่กลับไปที่นั่นอีก โดยเขาได้มีการเล่าเรื่องราวไว้ว่า เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผมออกจากอเมริกาอย่างถาวร และตรงมายังกรุงเทพประเทศไทย และผมก็จะอธิบายว่าทำไมผมถึงย้ายออกจากสหรัฐอเมริกา และคุณภาพชีวิตที่นี่ของผมนั้นดีขึ้นอย่างไร ผมเกิดในสหรัฐอเมริกาที่เมืองเบคอนรัฐจอร์เจีย ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆแถบชานเมือง ตั้งแต่ผมยังเด็กผมอยากประสบความสำเร็จและร่ำรวยมาโดยตลอด ผมเห็นคนรอบตัวโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ไปเที่ยวโรงแรมสวยๆ และการที่จะไปถึงจุดนั้น มันก็ทำให้ผมทำงานอย่างหนัก โดยการเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการเมื่ออายุประมาณ สิบแปด ปี ผมทำธุรกิจล้มเหลวหลายอย่าง แต่ว่าในที่สุดผมก็ประสบความสำเร็จ ผมสามารถย้ายตัวเองจากเมืองเล็กๆ ซึ่งเป็นเมืองที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งในอเมริกา ไปยังนิวยอร์ก ซึ่งผมสามารถเกษียณตัวเองได้อย่างรวดเร็ว ผมใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย และทุกอย่างมันก็ดีไปหมด จนกระทั่งวันหนึ่งผมพบว่าการทำงานหนักมาก มันไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกสมหวัง แม้กระทั่งตอนที่ผมมีเงินมากมาย หรือว่าอาศัยอยู่ในเมืองที่ดีที่สุดของอเมริกาก็ตาม หลังจากนั้นจากความรู้สึกที่ว่าไม่มีอะไรต้องดิ้นรน ผมเริ่มต้นหันเข้าหาโคเคน และผมก็ติดมันอย่างหนัก แต่ในที่สุดผมก็เริ่มมีความรู้สึกหดหู่ และปัญหาต่างๆก็ขยายวงกว้างมากขึ้น และมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องออกจากนิวยอร์ก ในที่สุดผมก็ทดลองใช้ชีวิตท่องเที่ยวไปรอบๆอเมริกา และหลังจากตัดสินใจหาข้อมูล ผมก็ตัดสินใจว่าผมจะไปกรุงเทพประเทศไทย แผนของผมก็คือผมจะอยู่ที่นั่นสักพัก เยียวยารักษาอาการซึมเศร้า และผมจะกลับมาอยู่ที่อเมริกาอีกครั้ง แต่ว่าในท้ายที่สุดผมก็หลงรักที่นี่ สำหรับอเมริกานั้นมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมรัก และมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมไม่ชอบ อย่างแรกก็คือกระแสบริโภคนิยม การซื้อของเพื่อสร้างความประทับใจให้กับคนอื่น ซึ่งผมคิดว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอเมริกาที่พยายามบริโภคอยู่ตลอดเวลา และมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยพอ เมืองใหญ่ในสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่ถูกออกแบบมาสำหรับรถยนต์ มันไม่ได้สร้างมาสำหรับการเดิน หรือว่าการสัมผัสกับชีวิตผู้คนท้องถิ่น คุณตื่นขึ้นมาด้วยนาฬิกาปลุก ออกไปทำงาน ทานอาหาร กลับบ้าน เข้านอน มันซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้น ซึ่งมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกำลังถูกดูดวิญญาณ แต่สำหรับในประเทศไทย วิถีชีวิตของผมที่นี่มันเหมือนกับการใช้ชีวิตของหลายๆคนในวันหยุด เช่นการไปสปาออนเซ็น หรือมีที่พักที่มีสระว่ายน้ำ ชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามบนดาดฟ้า ที่มันดูเหมือนโรงแรมห้าดาวที่แสนจะแพงหลายพันดอลลาร์ต่อคืน แต่ว่าผมใช้ชีวิตแบบนั้นในกรุงเทพในราคาที่ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ และมันก็เป็นบรรทัดฐานชีวิตประจำวันของผมด้วย ซึ่งถ้าหากคุณอยู่ในสหรัฐอเมริกา คุณต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากเพื่อสัมผัสกับวิถีชีวิตแบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับอเมริกาที่ผมไม่ชอบก็คือ การแบ่งขั้วและการแบ่งแยกของอเมริกา มันเหมือนกับว่าคุณไม่สามารถมีความคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วยแม้แต่เพียงเล็กน้อยกับคนอื่นๆ ซึ่งคุณแทบจะคุยกับคนอื่นๆไม่ได้เลย ผู้คนต่างๆ ถูกกระตุ้นทางการเมืองเป็นอย่างมาก เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของความปลอดภัยและอาชญากรรม ผมอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ในวอลล์สตรีท ซึ่งมันก็เป็นพื้นที่ที่ไม่เลวในนิวยอร์ก แต่ว่าก็มีคนถูกฆาตกรรมที่นั่น และเมื่อเดินไปไม่กี่นาทีจากอพาร์ตเมนต์ของผม มีชายชาวเอเชียคนหนึ่งถูกแทงจากด้านหลัง ซึ่งถ้าหากคุณดูข่าวในโซเชียลมีเดีย คุณจะเห็นการทำร้ายกันแบบนี้มากมาย มีการขโมยของในร้าน ซึ่งมันดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้กำลังระบาดอยู่ในอเมริกาหรือทางโลกตะวันตก และผมก็รู้สึกเศร้าที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ สิ่งเหล่านั้นมันทำให้ผมรู้สึกไม่ปลอดภัย แถมยังมีราคาแพงมากอีกด้วย อัตราเงินเฟ้อก็พุ่งสูงขึ้น ผู้คนต้องจ่ายเงิน สามพัน ดอลลาร์ต่อเดือนกับอพาร์ตเมนต์ที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีวิวเมืองสวยๆ แล้วก็ไม่มีสระว่ายน้ำ ผมคิดว่าถ้าผู้คนเหล่านั้นมาที่เมืองไทย เขาคงจะได้ใช้ชีวิตแบบราชาในราคา ห้าร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน ประการต่อมาก็คือ วัฒนธรรมการขาดความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ถึงแม้ว่าอเมริกาจะประสบความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก จากความเป็นปัจเจกนิยมและแนวคิดอเมริกันดรีม ในขณะที่เอเชียเป็นเรื่องของการรวมกลุ่ม ซึ่งนั่นทำให้ผมชอบมาก และสิ่งต่างๆในเมืองไทยดูเหมือนจะไม่มีพิษเหมือนกับในอเมริกา และทำไมผมถึงจะไม่อาศัยอยู่ในสังคมที่มีสิ่งดีๆล่ะ และสุดท้ายในเรื่องของการเดินทาง จริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ชอบขับรถ ผมเกลียดความรับผิดชอบในเรื่องของการมีรถ ผมเกลียดการเติมน้ำมันและการนั่งในรถติด ถึงแม้ว่าระบบรถไฟใต้ดินในนิวยอร์กจะดี แต่มันก็ไม่เหมือนกันทุกที่ในอเมริกาที่จะมีรถไฟ และคุณก็ต้องขับรถ ผมคิดว่าในกรุงเทพมันไม่มีปัญหาเหล่านี้มากนัก สุดท้ายมันก็ลงเอยด้วยการที่ผมขายทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีในอเมริกา ผมซื้อตั๋วเที่ยวเดียวมากรุงเทพพร้อมเป้สะพายหลังหนึ่งใบ และทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในอเมริกาให้เป็นประวัติศาสตร์ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่มา สาม ปีแล้ว และผมก็รักทุกอย่างเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่นี่ในประเทศไทย ผมสามารถประหยัดเงินได้มาก และยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ผมใช้จ่ายเงิน สองพัน ดอลลาร์ต่อเดือน เพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และไลฟ์สไตล์ที่สะดวกสบายเมื่อเทียบกับอเมริกา ซึ่งคุณไม่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้ในอเมริกา โดยรวมแล้วทุกอย่างมันดีกว่ามาก สิ่งที่ผมใฝ่ฝันจริงๆก็คือ อิสรภาพ เสรีภาพในการได้เดินทางไปสัมผัสกับธรรมชาติ และมีเวลาใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ดี มันไม่จำเป็นเลยที่คุณจะต้องประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล หรือว่าต้องมีความมั่งคั่ง และบรรลุเป้าหมายทุกอย่างที่คุณต้องการ ชีวิตในกรุงเทพประเทศไทย มันทำให้ผมสามารถเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ในราคาที่ถูกกว่ามาก ในขณะเดียวกัน ผมก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยอดเยี่ยม ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้ว ที่นี่กรุงเทพประเทศไทย มาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในวิดีโอของคุณพอลีกันนะครับ โดยท่านแรกครับเขาบอกว่า ในฐานะคนอเมริกันเชื้อสายเกาหลีที่กลับมาอเมริกาหลังจากใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเป็นเวลา สาม เดือน ผมไม่สามารถเห็นด้วยไปมากกว่านี้ได้อีกแล้วในสิ่งที่คุณพูด คุณภาพชีวิตของผมดีขึ้นอย่างมากเมื่อผมอยู่ในประเทศไทย และตอนนี้ผมก็คิดถึงประเทศไทยมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมก็ทำแบบเดียวกับคุณทุกประการ ผมประสบความสำเร็จและมีความมั่นคงทางการเงิน และประเทศไทยก็มอบชีวิตที่ดีขึ้นมากให้กับผมในทุกระดับ ขอแสดงความยินดีกับการตัดสินใจของคุณด้วย ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมเป็นลูกครึ่งอเมริกาเชื้อสายไทยที่ย้ายกลับมาประเทศไทยเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว ณ เวลานั้นผมรู้สึกไม่มั่นใจว่าผมพลาดชีวิตในอเมริกา และผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ผมมั่นใจว่าผมทำถูกต้องแล้ว ขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับแผนการที่ยอดเยี่ยมของพระองค์ ตอนนี้ผมดีใจที่ผมได้อยู่ที่เมืองไทยในวัย สามสิบ กลางๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันมาจากสหราชอาณาจักรและใช้เวลา หก เดือนในกรุงเทพ เมื่อเร็วๆนี้ฉันกลับมาที่อังกฤษ แล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันอยากกลับไปที่เมืองไทย ชีวิตของฉันน่าสนใจมากขึ้นที่นั่น ฉันสมัคร Elite Visa ไปเรียบร้อยแล้ว และฉันก็จะไปที่นั่นในเดือนพฤศจิกายน เพื่อใช้ชีวิต ห้า ปีแรกในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมก็รู้สึกอย่างนั้นเช่นเดียวกัน ผมเติบโตในลอนดอน ในครอบครัวคนชั้นกลาง ผมไปฮ่องกงครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบแปด และผมก็ตกหลุมรักการใช้ชีวิตในเอเชีย ชีวิตในตะวันตกมีการแข่งขันที่สูง และคุณจะต้องทำให้ผู้อื่นประทับใจอยู่ตลอดเวลา และยังต้องรับมือกับสื่อที่ไร้สาระที่พยายามกดดันคุณในทุกๆเรื่อง ว่าให้คุณทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ และคุณควรจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ ซึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ เอเชียเป็นสถานที่ที่น่าอยู่กว่ามาก และประเทศไทยก็เป็นรายชื่อสุดท้ายที่ผมจะไปเยือน เพราะผมรู้ตัวดีว่าเมื่อผมไปถึงที่นั่น ผมคงจะไม่อยากไปที่ไหนอีก ผมจะเคลียร์ตัวเองในเรื่องต่างๆที่นี่ ก็เพื่อเมื่อไปถึงที่นั่นแล้ว ผมจะได้ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก สหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรมีความยิ่งใหญ่ในแบบของตัวเอง แต่ก็เป็นพิษในการอาศัยอยู่ บางทีผมอาจจะเจอคุณบนถนนที่นั่นก็ได้ โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านนี้ โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า ตอนนี้ผมเป็นผู้อยู่อาศัยใหม่ในกรุงเทพ และผมก็รักการใช้ชีวิตที่นี่ ผมสามารถใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างเต็มที่ หากใครมาจากชุมชน digital nomad ทั่วโลก ประเทศไทยและกรุงเทพจะมอบชีวิตให้กับผู้คนมากมาย ชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และรวมถึงชีวิตที่มีมุมมองบวกมากขึ้น ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ